การออกแบบแนวแปลน Design Alignment การออกแบบแนวแปลนก็คือการวางแนวแปลนออกแบบนั่นเองนะครับ <coughs> ผมจะผมจะใช้รายการนี้นะครับแปลน Circular ในการในการออกแบบแนวแปลนนะครับ หรือวางวางแนวแปลนออกแบบ หลายท่านคงจำได้นะครับว่า ผมเคยใช้รายการนี้มาครั้งหนึ่งนะครับ ในการป้อนข้อมูลแนวแปลนสำรวจ ผมจะใช้รายการนี้อีกเช่นกันนะครับ มาทำการออกแบบแนวแปลน คราวนี้ในในรายการนี้นะครับหลังจากออกแบบเสร็จเนี่ย ก็จะได้ ส่วนโค้งของโค้งวงกลมเท่านั้นนะครับ ถ้าใครจะใส่สไปรัล ก็ให้ไปใส่ในรายการ ข้างล่างนี้นะครับ หมายถึงออกแบบตัวนี้ก่อน แล้วเอามายกซูเปอร์ แล้วค่อยมาใส่ spiral ถ้าต้องการนะครับ ถ้าต้องการ คือหมายถึงว่าใครไม่ใส่ spiral ก็ข้ามไปเลย โอเค คราวนี้เรา <coughs> เราจะมาพูดถึงวิธีการ วางแนวแปลนออกแบบนะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็จะพบแบบฟอร์มนะครับ ในขั้นตอนในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็มาเลือก option นะครับในการออกแบบ ผมก็แนะนำให้ให้ใช้ option ที่สี่นะครับ จะสะดวกที่สุด ก็คือ ออกแบบค่าพิกัดของของ พี ไอ นะครับ แต่ละตัว แล้วก็ป้อนค่า R นะครับ อันนี้ก็เป็นค่าพิกัด N E แล้วก็รัศมีความโค้ง ของ พี ไอ ต่างๆ ที่เราต้องการออกแบบนะครับ เออในการออกแบบเนี่ยออกแบบแนวแปลนเนี่ยนะครับ เรามีตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกตัวช่วยเข้ามานะครับ เพื่อให้ เพื่อให้การออกแบบของเราเนี่ยง่ายขึ้น ตัวช่วยก็มาคลิกที่นี่นะครับ ลิงก์เข้ามา ตัวช่วยแรกก็คือ แนวแปลนสำรวจนะครับ ซึ่งเราป้อนข้อมูลไว้แล้วชื่อ survey ตัวนี้นะครับ อยู่ใน survey นี่ เรียกเข้ามาครับ อันนี้ก็ จะเป็นแนว แนวแนวสำรวจนะครับ เป็นเส้นปะปะปะนะครับ stay แรกนะครับ stay แรก ของการออกแบบเนี่ยโจทย์ก็กำหนดว่าเป็น stay สามหกสามห้าศูนย์ เราก็ใส่ไปนะครับ สามหกสามห้าศูนย์ เสร็จแล้ว ปกติเนี่ยครับถ้าเราจะเราจะเริ่มออกแบบ แนวแปลนเนี่ยเรา ปกติเขาก็จะกำหนดให้นะครับ เจ้าของงานเขาก็จะกำหนดให้ว่าให้เริ่มต้นจากจุดนี้จุดนั้นนะครับซึ่ง ปกติเขาก็จะ <coughs> จะเริ่มต้นกันที่จุดเริ่มต้นจุดที่เป็น จุดเริ่มต้นของของแนวสำรวจด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็รู้ค่าพิกัดของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับจากการป้อนข้อมูล ผมก็คัดลอกมันมานะครับ คัดลอกมันมาไว้นี่แล้วนะครับ ผมก็เอาไปใส่ คัดมันคัดลอกไปใส่ เพื่อให้เป็นพิกัด แรกของแนวออกแบบด้วยคือหมายถึงว่าจุดเริ่มต้น ของสำรวจกับออกแบบเนี่ยเป็นจุดเดียวกันนะครับ ผมคัดลอกมา อุ้ย มีบวก นะครับพอ Original Display ปุ๊บมันก็ มาทับกับจุด จุดแรกของแนวสำรวจพอดีเราก็จะใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบนะครับ <coughs> เอ่อต่อไปเราเรียกตัวช่วย Survey เอ็น จี แอล นะครับก็คือรูปตัดก้างปลาที่ตั้งฉากกับแนวสำรวจ นะครับ บางคนเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะเอารูปตัดเข้ามาทำไมเรากำลังจะวางแนวแปลน ก็หมายถึงว่า <coughs> เราเอาเข้ามาเนี่ยพอเราออกแบบแนวแปลนเสร็จเราสามารถที่จะดูรูปตัดได้นะครับดูรูปตัดได้ด้วย โอเค ลิงก์ ต่อไปก็คือ Template Set นะครับ Template Set ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Template Set ตามแนวออกแบบนะครับแต่เนื่องจากเรายังไม่มีแนวออกแบบ ใช่ไหมครับเรากำลังจะออกแบบเพราะฉะนั้น Template Set ตัวที่เราเรียกเข้ามาเนี่ยมันจะเป็น Template Set ที่แขวนไว้ที่ stay ต่างๆโดยประมาณนะครับอย่างสมมติ สะพานคอสะพานเนี่ยมันก็อยู่ stay แถวๆเนี้ยประมาณนี้นะครับเราสามารถประมาณได้นะครับและหลังจากที่เราออกแบบแนวแปลนจนเป็นที่พอใจแล้วเราค่อยไป adjust stay นะครับมันก็ใกล้ๆเคียงกันแล้วละครับ ไม่ไม่หนีสักเท่าไหร่คราวนี้พอเราเรียก template set เข้ามาเนี่ยโปรแกรมก็เตรียม preview ให้แล้วนะครับอย่างอันนี้ก็เป็น preview template ที่ ที่จุดที่เรากำลังพิจารณา นะครับเราปกติก็ไม่ต้องไปดูมัน ต่อไปเราก็เรียก Template Set แล้วต่อไปก็เรียกแนวรั้วนะครับที่อ้างอิง ที่อ้างอิงกับแนวสำรวจ นะครับ พอใส่แนวรั้วเข้าไปเนี่ยปกติถ้ามีแนวรั้วนะครับเราใส่ไปเนี่ยก็ดีเราเวลาเราเอ่อวางแนวแปลนเราจะได้ไม่ไปโดนแนวรั้วนะครับระวังไม่ให้โดนนะครับก็ช่วยได้ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือ contour line นะครับ contour line เนี่ยเราเคยสร้างไว้แล้วนะครับแต่ โปรแกรมไม่ส่งไม่ส่งไม่ส่ง contour line มาให้ในรายการออกแบบนี้แต่ได้ส่ง ตาข่ายสามเหลี่ยมมาให้และให้เรามาสร้างเอง ที่ที่มันไม่ไม่ส่ง contour line ให้เราเนี่ยเนื่องจาก มันไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยเวลาออกแบบเราอยากจะได้ contour interval เท่าไหร่ งั้นก็ส่งตาข่ายสามเหลี่ยมมาให้เราเพื่อให้เรา สร้างเองโดยกำหนด contour contour interval ตามใจเรานะครับอย่างนี้นะครับ วิธีการสร้างก็มา คลิกที่คำสั่งนี้นะครับ เราก็เลือกอมี option สอง option option หนึ่งคือ สร้างเพียงบางส่วนถ้าเราเลือกหนึ่งนะครับมันก็จะสร้าง contour line เฉพาะในจอที่เห็นขณะนี้ มันก็เร็วดีนะครับแต่ว่า พอเลื่อนไป เลื่อนแนวแปลนไปเนี่ย contour พอหลุดหน้าจอนี้ก็จะไม่มีไม่งั้นเราเลือก option สองดีกว่าก็คือสร้างทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดทั้งเส้นของโครงการเลยแล้วก็เลือกสอง โอเค คราวนี้มันก็ให้เราใส่ interval แล้วเห็นไหมครับว่าจะใช้ชั้นความสูงหรือ contour interval เท่าไหร่สมมุติเราเลือกสองนะครับงานนี้เป็นงานภูเขานะครับสูงชันนะครับเอา เพราะฉะนั้น contour มันมีมากแล้วก็ใช้เวลาสักหน่อยถ้าเราเลือกหนึ่งก็ได้นะครับแต่มันก็จะถี่ขึ้นแล้วก็ใช้เวลามากขึ้น เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเอาเป็นตัวอย่างก็เอาเลือกสองแล้วกันนะครับจะได้เร็วหน่อยก็โอเคนะครับโอเคไปคราวนี้โปรแกรมถามต่อนะครับ <coughs> ว่าหลังจากที่สร้าง contour line เสร็จแล้วเนี่ยจะส่งให้รายการอื่นๆหรือไม่รายการอื่นๆก็คือบางทีอพอเราได้แนวแปลนออกแบบเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ไปยกซูเปอร์ก็จะ หรือเอาไปใส่ spiral เนี่ยก็จะเป็นจะมีรายการของมัน นะครับเราก็ส่ง contour ให้มันก็ส่ง yes นะ yes หมายถึงว่าส่ง contour ให้มันด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับในรายการ super หรือ spiral นะครับ yes คราวนี้ก็ ต้องรอสักหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ ทำเลมันภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชันนะครับ contour ก็มีเยอะ ในระหว่างรอเนี่ยผมอธิบายนิดนึง เวลาเราเราจะวาง วางแนวออกแบบนี่นะครับ แนวออกแบบเนี่ยนะครับ ก็คือ center line ของแนวออกแบบเนี่ย มันจะทับกับ center line ของ template นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราขีดเส้น หรือวางเส้น หรือวางแนวออกแบบเนี่ย ก็ให้นึกไว้ด้วยว่าเรากำลังวาง center line นะครับ วางแนว center line ของ template ด้วยนะครับ นึกไว้อย่างนั้น นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมก็ จะข้ามขั้นตอนนี้เลยนะครับ มันเสียเวลานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็อันนี้ก็ แล้วแต่ความเร็วของของเครื่องนะครับ ของคอมพิวเตอร์เรา อันนี้ผมใช้เครื่อง Core ไอ ห้า นะครับ ถ้าใครใช้ Core ไอ เจ็ด ก็จะเร็วขึ้นอีก โอเค ขณะนี้มันก็รายงานว่าได้ส่งข้อมูลนะครับ ไปรอ ให้ใช้กับ Super รายการ Super กับ Spiral แล้วนะครับ เราก็โอเค เราจะเห็นว่ามี contour line นะครับ เวลาเวลาเวลา pan แล้วก็ใช้ drag นี่นะครับ คราวนี้การ drag ใน ในในโปรแกรม RR เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะลื่นไหลเหมือนใน AutoCAD นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็พอใช้ได้นะครับ คราวนี้ ต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะวางแนวออกแบบนะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นทึบ นะครับ ส่วนไอ้เส้นป่าเนี่ยเป็นแนวสำรวจนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ เราจะเห็นว่าถ้า ถ้าแนวสำรวจเนี่ยนะครับ แนวสำรวจเนี่ย ทับกับแนวออกแบบได้เนี่ย เราสามารถที่จะล้อเส้นนะครับ ลากเส้นล้อกับแนวสำรวจเนี่ยให้เป็นแนวออกแบบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเวลา เวลาเราจะให้ทีมสำรวจออกไปเนี่ย ก็คงจะต้องไปคุยกันนะครับ ว่าจะทำอย่างไรถึงจะวางแนวสำรวจให้ใกล้เคียงกับแนวออกแบบนะครับ นะครับ ก็ไปหาวิธีกันเอาเองนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นการไกด์ให้เฉยๆ นะครับ แต่อันนี้นะครับปรากฏว่ามันเป็นถนนเก่านะครับ เราก็กะว่า จะใช้จะวางแนวออกแบบเนี่ย ให้ทับ กับแนว center line ของ ถนนเก่าเลยนะครับ survey เลย เลยแนะเลยไปแนะนำ survey ว่าให้นะวางแนวสำรวจในที่ center line ถนนเก่าเลยนะครับ พอเราได้มาเราก็มาปรับปรุง adjust นิดหน่อย คงคงไม่ทับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ แต่ก็ช่วยให้เราเนี่ยวางแนวได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ ทีนี้วิธีวางแนวนะครับ ขณะนี้เรา cursor อยู่ตรงนี้มันก็จะมาจุดพิจารณาก็อยู่ตรงนี้ด้วยก็คือ node พี ไอ ศูนย์ ต่อไป ถ้าเรา enter นะครับ มันก็จะทำให้เรา มันก็จะเตรียม พี ไอ หนึ่ง ไว้ ให้เรากรอกนะครับ ว่า เอ็น อี เท่าไหร่ คราวนี้เวลากรอก เอ็น อี เนี่ย เอ่อ เวลากรอก เอ็น อี เนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเป็นคนรุ่นโบราณหน่อยนะครับ เอ่อ เขาก็ จะไปปริ้นตัวเนี้ยนะครับ ออกมาเป็นกระดาษแล้วก็ลากลากแนวออกแบบ กันในกระดาษง่ายดี นะครับ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดวัดว่ามี เอ็น อี เท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องตีกริดลงไปในกระดาษนะครับ ตีกริดลงไปในกระดาษ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดวัด แต่ในถ้าเราออกแบบ <coughs> ออกแบบโดยคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่หน่อยก็ใช้วิธีนี้ครับ กด คลิกเมาส์ shift ตัวนี้นะครับ shift ปุ๊บ แล้วเราก็จะเลือกเลย สมมติอยากจะให้ พี ไอ ซึ่งขณะนี้เป็น พี ไอ เบอร์หนึ่ง อยากให้อยู่ตรงนี้ พอ shift เสร็จเราก็ คลิกเลยมันก็ได้เลยนะครับ ได้เลย อย่างนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะไปเป็น พี ไอ เบอร์สองละ ผมจะเอา พี ไอ เบอร์สองแถวๆนี้นะครับ เอาแถวๆนี้ ปุ๊บ ก็ได้เบอร์สอง คราวนี้ผมอยากเลื่อนเบอร์หนึ่งให้ให้ถอยไปทางขวานิดนึง ผมก็มา มาในตารางนี้นะครับ คลิกที่เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ shift แล้วก็เมาส์คลิก สมมติเริ่มมาไว้ตรงนี้ ก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ง่ายดีนะครับ ง่ายดี ต่อไปผมก็ไล่คลิก ไล่ให้ล้อกับแนวสำรวจไปเลยนะครับ อ่า อย่างนี้ นะครับ อุ้ยตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ undo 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 นี่นะครับ undo อยู่นี้ได้นะครับ ตะกี้เรามาพิจารณาจุดนี้ เราต้องมาจุดนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะลากจากจุดนี้ไปจุดต่อไปเลย เราก็มาพิจารณาที่จุดนี้ แล้วก็ต่อไปก็มานี้ shift แล้วก็คลิก นะครับ ไม่ดี แล้วก็ เลื่อนไปที่เก่าก่อน shift แล้วก็คลิกนี่ ต่อมามาจุดนี้แล้ว shift แล้วก็คลิก นะครับ shift แล้วก็คลิกไปเรื่อยนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ คราวนี้เราเอาเข้าใจ เราไม่เอา เราไม่เอาดีสักเท่าไหร่นะครับ คงไม่ได้ดีด้วย ไปเรื่อยนะครับ ผมก็ shift คลิกไปเรื่อย สนุกสนานเลยนะครับ แป๊บเดียว ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถล้อแนวสำรวจได้เนี่ย เราก็จะเร็วแบบนี้ นะครับ เร็วแบบนี้ ตอนนี้ดีบ้างไม่ดีบ้าง เราเราลากไปก่อน เดินหน้าไปเรื่อยๆ แพนลงมาข้างล่าง อ๋อตาย อุ้ย เดี๋ยวก่อน undo ได้นะครับ undo นี่นะครับ undo undo คราวนี้มันอยู่จุดนี้ อยู่จุดนี้เราเลื่อน เลื่อนจุดนี้ให้ไปนี่ ใช่ไหมครับ ต่อไปมันมาอยู่จุดนี้แล้วใช่ไหมครับ จุดว่างๆนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ ต้องดูในตารางประกอบนะครับ ว่า cursor อยู่ที่ไหน เวลาเราจะ pan เราก็เนี่ย drag ไปนะครับ drag ไปอย่างนี้ ขณะนี้มันอยู่ที่ว่าง ถ้าเราจะแก้ไขตัวนี้เราก็เลื่อน cursor นี่นะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนตัวนี้ไปขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ต่อไป cursor มาอยู่นี่แล้ว เราก็แสดงว่าจะไปเดินหน้าต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้เราไม่ดูนะครับ เกะกะนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าตารางโค้ง เราก็ไปปิดตารางโค้งซะ Curve Data นี้นะครับ ปิดซะ ต่อไปเราก็มานี้ เอามานี่เลยนะครับ เร็วดีนะครับ แพนมา ต่อเข้าไปก็มานี่ มานี่ มานี่ จนเสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียวหมดแล้วสิบกิโลนะครับ มานี่ แล้วก็ไปตรงนี้ปุ๊บนะครับ นี้เราเลื่อนไปเบอร์หนึ่ง เราคลิกปุ๊บมันก็ snap ไปไว้ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการวางแนวแปลนออกแบบอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อไปเราก็มาใส่โค้งให้มันใช่ไหมครับ โค้งเบอร์ศูนย์ไม่มี โค้งเบอร์ศูนย์ก็คือ พี ไอ เบอร์ศูนย์เนี่ยไม่มี เราก็ข้ามมานี่เลย หรือจะใครจะใส่ศูนย์ก็ได้นะครับ เนี่ยโค้งใส่ศูนย์ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เหมือนกัน เอาใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ snap มาอยู่นี้นะครับ ก็รัศมีความเอากันนี้เราตัวนี้เปิดตารางโค้งแล้วมีประโยชน์ละ ตาราง Curve Data นี้ประโยชน์ละ เดี๋ยวดูนะครับ อ่า อันนี้ตีสัก สองร้อย เมตร รัศมีความโค้งนี่นะครับ สองร้อย เมตร เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมรายงานทันทีนะครับ ว่าโค้งนี้นะครับ มี maximum speed เนี่ยได้ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ พอใจไหม อ่าไม่พอใจอยากให้ได้เยอะๆอีกก็เพิ่มรัศมีเข้าไปเป็น สามร้อย ก็จะเป็น เก้าสิบ โอเค ต่อไปนะครับ มานี่ละ ก็ เอาสามร้อยอีกนะครับ ปุ๊บ ก็โอเค ระวังนะครับ พี ซี พี ที มันจะไปทับกัน เราเช็คได้นะครับ เนี่ยนะครับ ที่ลูกตานี่นะครับ คลิกไปให้มันสแกนหาที่ว่ามีข้อมูลที่มีปัญหาไหมนะครับ เบอร์หนึ่ง เราก็เลือกเบอร์หนึ่งนี่ แล้วก็โอเค ปุ๊บ มันก็ตรวจแล้วมันบอก เสร็จสิ้นการตรวจแล้วไม่พบนะครับ ไม่พบ ข้อมูลที่มีปัญหา แต่ถ้าเดี๋ยว อ่า อย่างสมมติผม ผมใส่ตัวนี้ เอาแก้ตัวนี้เป็น ห้าร้อย ครับ แก้รัศมีตัวนี้เป็น เอาแก้ตัวนี้ดีกว่าอะไรเนี่ย ตัว สามร้อย นี่นะครับ แก้เป็น แก้เป็น สี่ร้อย ตอนนี้มันทับไม่ทับแล้วเนี่ย สแกน ดูได้ตาบางทีไม่รู้ สแกนมาหนึ่ง โอเค มันก็ไม่ทับอีก อ่ะ ห้าร้อย คราวนี้ overlap แล้ว ใช่ไหมครับ overlap แล้ว สแกนซิ โอเค มันก็บอก overlap แล้วนะครับ หนึ่งกับสอง overlap แล้ว overlap กันเป็นระยะ ยี่สิบสองจุดแปด ด้วยนะครับ มันบอกให้เสร็จเลย เราก็ทำให้สั้นลงก็ สามร้อย อย่างเก่าดีแล้วนะครับ คือ <coughs> คือถ้าเรามีประสบการณ์เนี่ยนะครับ เรา เราควรจะให้ ผีโค้งทั้งคู่เนี่ยห่างกันสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเวลายกซูเปอร์เนี่ยนะครับ มันจะได้ไม่ไปพันกัน แต่เวลามันพันกันเนี่ยโปรแกรมก็ ก็ช่วย auto adjust ให้นะครับ แต่มันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะมัน มัน มันกระชั้นเกินไป มันเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างไม่ดีนะครับ แนวไม่สวย คราวนี้ถ้าเกิดเราในอนาคตเนี่ย พอเราเสร็จตัวนี้นะครับ เราต้องไปใส่ spiral แล้วเนี่ย เรายิ่งต้องให้ห่างกันมาก โค้งทั้งคู่เนี่ยนะครับ ควรจะห่างกันสัก สามถึงสี่สิบ เมตรเป็นอย่างน้อยเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะได้เอา spiral เนี่ยไปวางได้นะครับ อันนี้ก็ แนะนำกันไว้เป็นประสบการณ์นะครับ เคยผ่านมาแล้วนะครับ นี่มีปัญหามากเวลาวางใกล้ๆดิ เสร็จแล้วเอา spiral ไปใส่ปุ๊บ spiral เข้าไปพันกัน พันกันใส่ไม่ได้ ไอไอพวก consultant ต่างประเทศนี่มันก็เฮี้ยบนะ ไม่ใส่มันก็ไม่ยอม ผลสุดท้ายเราก็ต้องมาเลื่อน พี ไอ ให้ห่าง ให้ห่างกันหน่อยอะไรเงี้ย มันก็เสียเวลา นะครับ <coughs> เอาต่อไปเรามา มาตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เอาห้าร้อยเลยก็ได้ใช่ไหมครับ โค้งมัน โค้งมันใหญ่ได้ ก็ได้ speed ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้ต่อไปเร็วๆแล้วนะครับ ต่อไปตัวนี้ก็ สี่ร้อย ดีไม่ดีก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ ตัวนี้แล้ว ต่อไปมาตัวนี้ ตัวนี้แล้วนะครับ วงกลมมันก็จะมา มาวงไว้ การออกแบบด้วยด้วยโปรแกรมนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสนุกสนาน นะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกนิดนึง อย่างโค้งอันนี้นะครับ อยู่ใกล้กัน สาม ตัวเลย เวลาเรานั่นเนี่ย design speed ที่ที่ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี้ยก็ควรจะให้มันสูสีกัน อย่าให้มันแตกต่างกันมากนักนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราขับรถด้วยความเร็วสูงเนี่ยมาเจอโค้งใหญ่ๆเราก็เหยียบใหญ่เลย พอมาข้างหน้าตายแล้วเหลือโค้งรัศมีนิดเดียว มันก็อันตรายใช่ไหมครับงั้นควรจะให้ speed เนี่ยออกมาได้สูสีกัน โอเค เรามาถึงนี่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็แนะนำเฉยๆ ไม่เชื่อก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันมันไม่ใช่เป็นความผิด นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะพิจารณา อันนี้มาถึงตัวนี้ก็ใส่ ใส่ สามร้อย อ๋อ คีย์บอร์ดไม่ค่อยติด เราก็จะได้ เก้าสิบ ละ speed เก้าสิบ แถวๆนี้ก็ควรจะไม่ ประมาณ เจ็ด แปด เก้าสิบ อะไรแถวๆนี้นะครับ อย่าต่างกันเยอะ นะครับ อันนี้ก็แนะนำ นี่ก็ สักเท่าไหร่ล่ะ สามร้อย อีกเอา นะครับ ก็โอเค ก็ได้ เก้าสิบ อีกก็ดี ดีมากนะครับ ตัวนี้อีกก็ สามร้อย อีก นี่พันกันแล้วนะครับ เหลือ สองร้อย นะครับ ก็ได้ แปดสิบ ก็โอเคครับ ถือว่า speed design แล้วออกมาได้สูสีกัน ปกติเขาก็ไม่ควรจะต่างกันเกิน สามถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หมายถึงตัวนี้ กับตัวนี้ speed ควรไม่ต่างกันมากนะครับ <coughs> ต่อไปก็ตัวนี้ละ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ห้าร้อย สบายเลย นะครับ ห้าร้อย สบายเลย ตัวนี้ นี่พันหนึ่งเลยก็ได้นะครับ พันหนึ่งเลย นะครับ ก็ได้ design speed มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ดีมาก นะครับ คือใครออกแบบแล้วเก่งไม่เก่งนี่ก็คือดูที่ design speed นะครับ ถ้าวิ่ง ถ้าออกแบบถนนแล้วเนี่ยนะครับ ใส่โค้งไปแล้ว โอ้โห speed เหลือนิดเดียวอย่างนี้แสดงว่าไม่ไหวแล้วครับ <coughs> speed เหลือ สามสี่สิบ อย่างเงี้ย ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ เราก็ จะไม่ให้มันต่ำถึงขนาดนั้น ปกติก็ เอาตัวนี้ก่อน อย่าเพิ่งคุย ร้อยหนึ่ง เอาตาย ตัวนี้ดีแล้ว ห้าร้อยดีแล้ว นะครับ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ สอง คุยไปคุยมาเดี๋ยวก็ไม่ต้องทำงาน สมาธิมันไม่ค่อยอยู่ ร้อย ตัวนี้ก็ มานี่ ร้อย เดี๋ยวทำให้มันเสร็จเสร็จก่อนดีกว่านะครับ อันนี้มันก็ขั้นตอนมันก็ชักจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ สองร้อย เอาเดินหน้าเร็วๆ ชักเบื่อเหมือนกันนะครับ สามร้อย สองร้อย ถ้าง่ายๆแบบนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เนี่ยเราก็แย่งกันทำสบายเลยนะครับ ไม่ต้องไปเกี่ยงกันทำ คือใช้โปรแกรมตัวนี้ยังมีหลายรายการอย่าง Spiral Curve อะไรพวกนี้ พอใส่แล้วสนุกสนานนะครับ มันยากไม่ไม่มีใครอยากทำ แต่พอใช้โปรแกรมแล้วอยากทำ สามร้อยตัวนี้ ต่อไปตัวนี้ สองร้อย โอ้ ร้อยห้าสิบดีกว่า เดี๋ยวข้างหน้า ข้างหน้าไม่มีที่ โค้งข้างหน้ามันจะไม่มีที่ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็มาก็ร้อยห้าสิบอีก โอเคนะครับ ถ้าเราใส่แล้วนะครับ รัศมีเนี่ยมันสั้นจัดเราก็คงต้อง adjust ที่ตำแหน่ง พี ไอ นะครับ ให้ขยับไปขยับมา อันนี้ก็ สาม ร้อย อุ้ยไม่ได้ สองร้อย สองร้อยยังไม่ค่อยดีเลย เอาไม่เป็นไร ตัวนี้ เอามาโค้งนี้ก็ ร้อยห้าสิบแล้ว อย่างอันนี้นะครับ อย่างอันนี้ถ้ามันใกล้เกินไป ผมอยากจะขยับอันนี้ให้มาเดินมาทางนี้ ผมก็ไปชี้คลิกที่คลิกที่ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันก็บอกเบอร์ยี่สิบสามนี่นะครับ เบอร์ยี่สิบสาม นี่นะครับ คราวนี้เราก็ชิปแล้วก็คลิกมาไว้ตรงนี้ ปั๊บ มันก็เลื่อนมาหน่อยหนึ่ง เอาชิปคลิกให้มันลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง อะไรทำนองนี้นะครับ ชิปคลิกอะไรเงี้ยไปเรื่อย ก็ง่ายดี ใส่รัศมีแล้วไม่สวยเราก็ขยับ พี ไอ เดินหน้าถอยหลังได้สบายมาก ครับ ต่อไปก็มาตัวนี้ละ มาตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ สามร้อยอีกนะครับ โอ้ย นี่มันตัวนี้เนี่ย เอาต่อไปตัวนี้ อันนี้ก็สามร้อยอีก โอเคนะครับ คราวนี้เรา เราเลื่อนไปข้าง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง มันก็ snap ไปเรื่อยนะครับ ก็ เออสำหรับ นี่ผมก็วาง วางเสร็จแล้วนั้นเนี่ย วางเสร็จแล้วแต่ดีไม่ดี ผมก็ adjust เอาอย่างอันเนี้ย อย่างอันเนี้ยไม่ค่อยดีเลยนะครับ อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ พี ไอ เบอร์อะไรอันเนี้ย เบอร์สี่ เบอร์ห้าใช่ไหมครับ แล้วก็เบอร์สี่ เบอร์สี่ให้มานี้หน่อย เดินหน้าไปขึ้นไปทางทิศเหนือหน่อยใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับ ขยับเอา โอเค คราวนี้ถ้าเราเสร็จแล้วเป็นไงครับ เราก็เราก็เซฟก่อน จริงๆยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีที่สนุกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราเซฟแล้วก็จบตอนนี้ไปก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าการวางแนวเนี่ยไม่ได้ยากเย็น คราวนี้เราจะใช้แทนที่จะใช้ R นี่นะครับ เราใส่ป้อนค่า E ก็ได้นะครับ ป้อนค่า E แทนก็ได้ อย่างอันนี้นะครับ ป้อนค่า E อ่ะ สมมติ ยี่สิบสาม เนี่ยผมเอา ผมป้อนเป็น สามสิบ ครับ มันก็ adjust ตัวนี้ให้ E สามสิบ ปุ๊บ รัศมีก็เยอะขึ้นอะไรทำนองนี้ โอเค ผมลองเซฟ เซฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเราค่อยเรียกมาทำต่อกันอีก ยังไม่จบนะครับ ยังมีอีกนะครับ สำคัญด้วย อันนี้ก็ไฟล์ Save as Project ใช่ไหมครับ เราต้องเป็น Project Name แล้ว เพราะว่าเราออกแบบใช่ไหมครับ Save as Project Name แล้วก็จบตอนนี้ไว้แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่